มาดูเรื่องนี้ก่อนนะฮะเพราะว่าตอนนี้ตำรวจจับได้แล้วนะครับนะชายหื่นที่เข้าไปในร้านมินิมาร์ทนะครับที่สุราษฎร์ธานีนะบอกว่าจะขอช่วยตัวเองหน่อยได้ไหม
อืม บอกขอแป๊บหนึ่งได้ไหม
สุดท้ายเนี่ยโอ้โหจับหญิงสาวที่เป็นพนักงานร้านเนี่ย คือไปทำร้ายเขาไม่รู้จะอนาจารอะไรเขายังไงหรือเปล่าแฟนเขามาช่วยได้ก่อนนะครับ อ่าเดี๋ยวดูดูภาพเลยนะครับผู้ชายคนนี้นะครับเนี่ยฮะ คนที่เข้ามาก่อเหตุแล้วขอดูภาพ ที่จับได้หน่อยเอามาคู่กันเลยนะฮะสำหรับคนที่ถูกจับกุมตัวได้ผู้ชายคนนี้นะฮะ ถูกจับได้แล้วนะครับ นายอนุพงษ์จันประสิทธิ์ชื่อเล่นชื่อในปืนอายุยี่สิบหกปี ตอนที่เข้ามาเนี่ย จังหวะหนึ่งเนี่ยฮะ ก็อย่างที่ท่านเห็นภาพกันไปแล้วล่ะนี่จับได้แล้วนะครับท่านผู้ชมครับ นายอนุพงษ์จันประสิทธิ์หรือว่าในปืนอายุยี่สิบหกปีนะฮะ หญิงสาวที่เป็นพนักงานของร้านที่เขาเข้าไปทำร้ายเนี่ย อายุสิบเก้าปีนะฮะแฟนมาช่วยเอาไว้ทันนะครับ คือก่อนจะมาก่อเหตุตรงร้านค้าร้านนี้เนี่ย ขี่จักรยานยนต์ไปจับก้นผู้หญิงบนถนนมาแล้วด้วยนะฮะ
ค่ะ
แล้วที่จับได้ตรงนี้ คือไปซ่อนตัวในขนำที่เป็นสวนยางพาราของชาวบ้าน นะฮะก่อเหตุเอาไว้เนี่ยหนีไปซ่อนตัวอยู่คืนนึง วันนี้ตำรวจไปตามจับกุมตัวมาได้นะครับ นายอนุพงศ์หรือว่าในปืนนะครับหนีไปซ่อนตัวอยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณสี่สิบกิโลเมตรนะฮะ นี่คือสภาพพื้นที่นะครับท่านผู้ชมครับ เป็นพื้นที่ไหล่เขาในพื้นที่หมู่หกตำบลตะกุกเหนืออำเภอวิภาวดี หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่คุมตัวในปืนไปเก็บรวบรวมหลักฐานต่างๆนะฮะ ที่จุดที่เขาไปพักอาศัยอยู่นะฮะ มีพวกกางเกงขาสั้นเสื้อยืดนะครับรองเท้าแตะ จักรยานยนต์ Honda Wave หนึ่งร้อยสิบที่ที่ขี่ไปในวันเกิดเหตุนะฮะนี่เสื้อตัวที่ใช้ใส่ไปกางเกงที่ใส่ไปตามภาพในกล้องวงจรปิดอะ เจอหมดนะครับ จักรยานยนต์ที่ขี่ไปจอดอยู่หน้าร้านแล้วไม่ดับเครื่อง สุดท้ายก็ขี่หนีไปนี่ฮะยึดคืนได้หมดนะครับยึดได้หมดนะฮะสภ.พุนพินนะฮะเจ้าของท้องที่ตามจับกุมตัวได้นะครับ ท่านผู้ชมไปฟังนะฮะที่ในปืนเนี่ยตอนที่มาถึงสภ.พุนพินเนี่ยนะฮะ นี่นะฮะในปืนนะครับ สารภาพกับพนักงานสอบสวน บอกว่าผมเป็นคนก่อเหตุจริง
อา
นะ ทำลงไปผมไม่ได้ตั้งใจ
คะ
ไม่ได้ตั้งใจจะเข้าไปข่มขืนเขานะสาเหตุที่ไปอยู่แถวนั้นในภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ย ที่ขี่จักรยานยนต์ไปเนี่ยคือมันบังเอิญ บังเอิญผ่านไปไม่ได้ตั้งใจจะไปก่อเหตุ
แล้ว
ไอ้ที่เกิดขึ้นต่างๆนานาเนี่ยไม่ได้ตั้งใจจริงๆเพิ่งทำเป็นครั้งแรกด้วย
โอ้แต่ไปขอเขาหลายรอบเลยนะ ขอหน้าด้านๆเลยนะ
เนี่ยเขาบอกเขาทำครั้งแรกนะเป็นเหตุบังเอิญทำครั้งแรกที่ผ่านมาไม่เคยก่อเหตุอนาจารอะไรแบบนี้เลยฮะ
จ้ะ
คุณตำรวจ คุณตำรวจผมยืนยันปืนยืนยันว่าปืนไม่เคยก่อเหตุอนาจารอะไรแบบนี้มาก่อนเลย
จ้า จ้า อืม
นะนี่ฮะผู้สื่อข่าวของเราที่ไปติดตามทำข่าวหลังจากรู้ข่าวว่า ในปืนหรือนายอนุพงษ์เนี่ยถูกจับกุมตัวได้แล้วเนี่ย ก็พยายามถามถามว่าเออ อ่ะก็แล้วแต่กันแล้วกันนะอ่ะที่ปืนจะสารภาพอะไรกับตำรวจก็เป็นสิทธิ์ของผู้ต้องหาอยู่แล้ว แต่ไอ้ประโยคแรกเนี่ยที่เปิดประตูร้านเขาเข้าไปเนี่ย แล้วบอกว่าโอ้โห ขอขอช่วยตัวเองแป๊บนึง แล้วไปเหนี่ยวเขาแล้วก็ขึ้นคล่อมเขาเนี่ย
อืม
อันนี้มันคืออะไร
ค่ะ
เขาก็ยังยืนยันเหมือนเดิม
ว่า
ไม่ได้ตั้งใจ
สงสัยจะเจตนาแล้วมั้งคะ
เขาบอกเขาไม่ได้ตั้งใจ
อืม
นะ ส่วนเรื่องอื่นๆรายละเอียดอื่นๆผมไม่ขอตอบนะพี่
จ้า
ผมขอไปให้การในชั้นศาลเท่านั้น
จ้า
นี่ฮะโอ้โห มีผู้เสียหายอีกคนนึงนะครับที่เขาบอกว่าเขาก็ถูกนายคนนี้ ขี่จักรยานยนต์อยู่บนถนนเนี่ยขี่มาประกบแล้วไปจับก้นเขาอะแถวแยกสนามบินสุราษฎร์ธานีเนี่ย แต่ในปืนเขาบอกเรื่องนี้ผมไม่เกี่ยวนะผมไม่รู้เรื่องผมไม่ได้ทำ
ตั้งใจไหมตรงนั้น
ไม่ได้ตั้งใจครับ
อืมอยากจะอยากจะฝากบอกอะไรกับทางผู้เสียหายครับบางทีที่นี้
ผมขอโทษเลยกันครับผมไม่ได้ตั้งใจครับ
คือผ่านไปเฉยๆเนาะ
ครับ
มีอารมณ์จริงหรือว่าเป็นแค่คำพูดพี่
แกครับคุณครับเนี่ยครั้งแรกครับรอบนี้ผมปิดไปแล้วครับให้โอกาสสักครั้งครับ
ท่านผู้ชมครับตอนที่เจ้าหน้าที่ควบคุมตัวได้สอบปากคำเบื้องต้นอะไรพวกนี้แล้วเนี่ย ยังได้พานายอนุพงศ์หรือในปืนเนี่ยไปที่จุดที่เขาซ่อนตัวอยู่นะฮะ เพื่อไป เอาหลักฐานต่างๆชุดเชิ้ตที่ใส่ในวันเกิดเหตุในวันก่อเหตุตามภาพในกล้องวงจรปิด นี่ฮะ มีครบหมดนะฮะ ทั้งกางเกงทั้งเสื้อนะครับรถจักรยานยนต์ก็เจอนี่ฮะ แล้วเดี๋ยวจะมีช่วงหนึ่งที่ พี่ชายของเขารู้ข่าวเนี่ย
อ่า นี่ช่วงนี้
แบบเดินมาด่าเลยอ่ะอันนี้เป็นที่สภ.แล้วต้องเป็นที่บ้านต้องเป็นภาพที่บ้านต้องปล่อยไปปล่อยภาพไปนะฮะ ช่วงที่เขาหาของอะไรพวกนี้เสร็จชี้ของอะไรเสร็จเนี่ยนะครับ เพราะว่า หลักฐานมันต้องชัด นะฮะหลักฐานมันต้องชัดจะได้ปฏิเสธไม่ได้ในชั้นต่างๆนอกจากชั้นพนักงานสอบสวนนะฮะ ช่วงที่เจ้าหน้าที่กำลังคุมตัวให้ชี้จุดต่างๆอยู่เนี่ย มี พี่ชายของเขาฮะ คือพี่ชายเขาเดินมาเนี่ยไม่ใช่ว่าจะมาเป็นห่วงเป็นใยอะไรน้องชายนะฮะ
เดินมาด่าเลยค่ะ
คือมาแบบโอ้โห คือประมาณว่าน้องก็ก่อเหตุมาเยอะเหลือเกิน
อืม
นะ เราได้คุยกับพ่อของผู้ก่อเหตุด้วยนะครับคุณพ่อเนี่ย บอกว่าอย่างนี้ฮะ บอกว่าต้องย้อนไปเมื่อสามวันก่อนนะฮะวันนั้นเนี่ย ในปืนได้พาแฟนสาวซึ่งเป็นเด็กหญิงวัยสิบสี่ปี
โอ้โฮ
หนีมาอยู่ที่บ้าน
เอาพรากผู้เยาว์ไปอีกนะนั่นน่ะ
อ่าอยู่ได้ไม่กี่วันพ่อฝ่ายหญิงเขามารับลูกสาวเขากลับบ้าน กลับไปทุ่งสงนครศรีธรรมราชนะฮะ แล้วเหมือนกับปืนลูกชายเนี่ยก็นัดแนะว่าเดี๋ยวจะขี่จักรยานยนต์ไปหา
ค่ะ
อ่านี่พ่อในปืนบอกกับคุณจิรยุทธ์บุญชูผู้สื่อข่าวของเรานะฮะ พ่อในปืนนี่เสื้อสีเขียวเนี่ยนั่งอยู่เนี่ยนะฮะ
ค่ะ
วันเกิดเหตุก็คือยี่สิบเจ็ดมกราคม ในปืนขี่รถจักรยานยนต์ที่ใช้ก่อเหตุเนี่ยแหละ ก็คือจะไปหาแฟนสาวที่ทุ่งสงนครศรีธรรมราช บ้านตัวเองอยู่สุราษฎร์ธานีนะ
ค่ะ
แต่ปืนไม่รู้ว่าทุ่งสงเนี่ยอำเภอทุ่งสงไปทางไหน
อ๋อ
แล้วตัวในปืนไม่มีเงินติดตัวด้วย
ค่ะ
เลยตัดสินใจ ขี่รถย้อนจะกลับบ้าน
อืม
ระหว่างที่รถจอดติดไฟแดงอยู่ที่แยกตัดใหม่ใกล้สนามบินสุราษฎร์ธานีนะฮะ ในปืนนะครับ ไปก่อเหตุจับก้น ผู้หญิงที่เขาขี่จักรยานยนต์ติดไฟแดงอยู่เหมือนกัน
ค่ะ
หญิงคนนี้อายุสามสิบเอ็ดปีเขาไปแจ้งความร้องทุกข์ไว้เหมือนกันนะฮะ
ใช่
หลังจากนั้นก็ขี่หนีไป แล้วก็ไปก่อเหตุที่ร้านมินิช็อป
ค่ะ
นะฮะอยู่ริมถนนแยกในพันอำเภอพุนพินก็คือร้านในภาพในกล้องวงจรปิด
คือจริงๆเนี่ยระยะทางที่ก่อเหตุเคสที่สองที่มินิช็อปเนี่ยไม่ได้ห่างจากระยะทางที่ก่อเหตุเหตุแรกเลยนะ
ใช่นะฮะนี่ฮะ หลังจากนั้นนะครับก็ขี่จักรยานยนต์กลับมาที่บ้าน
ค่ะ
นะฮะ คือพอมาถึงบ้านเนี่ย ทีนี้ พ่อกับแม่เนี่ยไม่ต้องถามแล้วฮะ เห็นข่าวนี่โอ้โห
ลูกกลับไปก็น่าจะหน้าตาบวมปูดอยู่แหละ เพราะว่าโดนแฟนของผู้หญิงคนนี้ซัดไปหลายรอบเหมือนกันนะ
แล้วในกล้องวงจรปิดที่เขา เป็นข่าวกันแชร์กันเนี่ยมันเห็นหน้าชัดมาก
ใช่ค่ะ
แม่บอกแม่เห็นก็รู้
เสียงก็มา
แม่นี่ด่าด่าแบบไล่ออกจากบ้านเลย ในปืนก็เลยไปอยู่นู่นนะฮะขนำในสวนยางพาราซึ่งเป็นของชาวบ้านนะครับอ่า แล้วแม่ของในปืนก็โทรแจ้งตำรวจ
ค่ะ
บอกว่าลูกกลับมาแล้ว มันหนีเข้าไปอยู่ในนู้นแล้วสวนยางพาราในขนำของชาวบ้าน แล้วตำรวจก็มาควบคุมตัวไปเช้าวันนี้นี่ฮะ พ่อของในปืนบอกว่า ลูกชายมีพฤติกรรมแบบนี้มานานหลายปีแล้วนะฮะ โดยเฉพาะเวลาเสพยาเสพติดเข้าไปเนี่ยอาการจะหนักมากนะครับในอดีตนะ ในปืนเคยก่อเหตุไปขโมยกางเกงชั้นในเขานะ เคยก่อเหตุ ไปช่วยตัวเองเนี่ยไปสไลด์หนอนเนี่ยให้กับคนงานที่เป็นชาวเมียนมาในสวนยางพาราดู เคยก่อเหตุไปข่มขืนหญิงสาวที่เป็นคนงานชาวเมียนมาที่อำเภอท่าฉาง
อ้าว
ตอนนั้นเนี่ยถูกเพื่อนของผู้เสียหายเขาที่เป็นเพื่อนคนงานชาวเมียนมาเหมือนกันเนี่ยรุมกระทืบเกือบตาย
ปืนไม่จำนะ
นะ คือทางบ้านตอนนั้นเนี่ยโอ้โห กว่าจะไปเคลียร์จ่ายเงินเยียวยาอะไรกันได้เนี่ยพ่อบอกเสียเงินไปเนี่ยหลายหมื่นนะ
อืม
ลูกชายก็ติดคุกไปอีกสองปี
ค่ะ
นี่คือพ้นโทษมาเพิ่งพ้นโทษมาที่มาก่อเหตุเนี่ยเพิ่งพ้นโทษมา
โอ้โฮ
แต่ปืนบอกว่าผมไม่เคยทำงี้เลย ผมไม่เคยทำอย่างนี้เลย
ปืนบอกปืนไม่ได้ตั้งใจ ปืนทำครั้งแรก
ใช่พ่อบอกพ่อเอือมละอามาก
อืม
อ่าเดี๋ยวไปดูภาพตอนที่ตำรวจพาไปชี้จุดเกิดเหตุอ่ะที่พ่อบอกพ่อเอือมละอามากอ่ะ
ค่ะ
อย่าว่าแต่พ่อแต่แม่เลยฮะ นี่พี่ฮะ
ดูมันเย็นดูเพื่อนว่าน้องได้
นี่พี่คือพี่พี่เดินมาแล้วก็ด่าแล้วพี่ไปแล้วไม่สนใจแล้ว
ไม่สนใจเลยนะ
ไม่เป็นห่วงเป็นใยแล้วไปเลยตำรวจเอาไปเลย
อืม
นี่ฮะ เดี๋ยวฟังเสียงพ่อของในปืนหน่อยนะฮะผู้ก่อเหตุเนี่ย
แล้วก็น่าจะเมายามาแล้วก็กลับไปจะไปทุ่งสงไปไม่ได้กลับตังก็ไม่มีแล้วมาเจอเนี่ยที่ว่า ไปลวนลามเขาฮะ
คือเขาเป็นแบบนี้มานานยังพ่อ
อืมหลายปีแล้วเห็นแม่เขาบอกว่าตั้งแต่เล็กๆอยู่อยู่โรงเรียนอ่ะ นั่นแหละ
พฤติกรรมเขาเป็นยังไงบ้างครับ
แต่ถ้าไม่เมายาก็ดีนี่นะ ไม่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 พูดเพราะ พูดกับผู้หญิงเก่งคนตัดยางมันก็นั่นแหละไปที่ท้ายครัวแล้วก็มันเรียกไอ้คนตัดยางให้ดูมันก็ ใส่เลย นั่นแหละไม่มีใครเอานี่ที่นครไม่เอาเลยบ้านมันอยู่นคร
อืม บ้านอยู่นครไม่มีใครเอาเลย
อืมต้องมาอยู่นี่เพราะอะไร
นี่ครับท่านผู้ชมครับ นี่คือพ่อเขาเล่าให้เราฟังเลยนะฮะ
ค่ะ
พ่อบอกไม่ปกป้องอะลูกชายก่อเหตุเหลือเกิน ขณะที่ผู้เสียหายนะครับที่ถูกในปืนไปทำอนาจารในร้านมินิช็อปนะครับได้บอกกับผู้สื่อข่าวของเรานะครับบอกว่าดีใจมากที่ตำรวจสามารถตามจับกุมตัวคนร้ายได้ ยืนยันว่า ตำรวจที่จับมาเนี่ยคนเดียวกันถูกต้อง
อืม
สำเนาถูกต้องนะฮะคนก่อเหตุเลยเพราะจำหน้าได้ดีที่ผู้ก่อเหตุอ้างว่าไม่ได้ตั้งใจจะเข้ามาทำอนาจารเธอเธอบอกเธอไม่เชื่อ
ค่ะ
คือพฤติกรรมมันสวนกับคำพูดมาก
ค่ะ
ใครเห็นกล้องวงจรปิดก็รู้
อืม
เนี่ยจะเชื่อหรือไม่เชื่อเข้ามาถึงบอก อ่ะถ้าตามคำพูดเขานะ
อะ
เนี่ยผมขอชักว่าวแป๊บนึง
เออ
ผมขอช่วยตัวเองแป๊บนึงเนี่ย
แล้วไม่ใช่ครั้งเดียวนะ เขาก็แบบไล่ออกไปรอบหนึ่งแล้ว วนกลับเข้ามาใหม่
ทำท่า
ไล่ออกไปอีกรอบ วนกลับเข้ามาอีกอะ
ที่เขาบอกเดี๋ยวตำรวจมาแล้วเนี่ย ทำท่าเหมือนจะออกไปหน่อยนึงแล้วก็วกกลับเข้ามาทำร้ายเขาเลยเนี่ย
อืม
ดีนะเขาโทรบอกแฟนไว้ก่อนเนี่ยฮะ คือเธอบอกว่าถ้าไม่ได้ตั้งใจจริงเนี่ยทำไมวันเกิดเหตุขี่จักรยานยนต์เลยร้านไปแล้วถึงขี่วนมาจอดหน้าร้านแล้วยังติดเครื่องทิ้งเอาไว้ เหมือนกับรออยู่นะ
อ้าว
เดินวนไปวนมาอยู่หน้าร้านสองสามรอบ แล้วเข้ามาในร้านแล้วก็ก่อเหตุตามภาพในกล้องวงจรปิดเธอยืนยันว่าลักษณะแบบนี้คือพยายามข่มขืนเธอพฤติกรรมเหล่านี้เห็นได้ชัดเจนว่าตั้งใจ ซึ่งเธอยืนยันว่าเธอไม่รู้จักผู้ชายคนนี้มาก่อนไม่เคยเห็นหน้ามาก่อน
ค่ะ
อยากให้ตำรวจดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
ก็เอาไว้ถึงที่สุดค่ะ
คือเราก็ไม่ได้ยอมเนาะ
ไม่ได้ยอม
เราเชื่อไหมว่าเขาทำครั้งแรก
ไม่เชื่อค่ะ ว่าเขาทำครั้งแรกเพราะเขาเคยมีคดีมาก่อนไหม หนูว่ามันตั้งใจมากกว่า มันไม่มันไม่มีทางว่าไม่ตั้งใจค่ะ มันต้องตั้งใจ เดินเดินเดินอยู่หน้าร้านสองสามครั้ง ถ้าคิดว่าไม่ได้ตั้งใจก็คือไม่ใช่ ถ้าไม่ตั้งใจก็คือ เห็นแล้วเข้ามาเฉยๆนี่มันก็คือเดินเวียนไปเวียนมาอยู่
ท่านผู้ชมครับสภ.พุนพินตอนนี้แจ้งข้อหานะฮะกับตัวของนายอนุพงษ์จันทร์ประสิทธิ์หรือว่าในปืนวัยยี่สิบหกปีเนี่ยก็คือเรื่องของการทำอนาจารแก่บุคคลอายุกว่าสิบห้าปีโดยใช้กำลังประทุษร้าย แล้วก็ทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนเป็นเหตุให้เกิดอันตรายแก่กายและจิตใจนะครับ ส่วนประวัติคดีของนายคนนี้นะครับประวัติทางคดีนะฮะ เคยถูกจับข้อหายาเสพติด เมื่อปีหกสิบนะมีคดีข่มขืนกระทำชำเราที่อำเภอท่าฉางเมื่อปีหกสิบเหมือนกัน ข้อหาผลิตยาเสพติด
โอ้โห
พวกน้ำท่อมใบกระท่อมอะไรพวกนี้
อันนี้โหดกว่าขายอีกนะคะ เพราะผลิตเลย
นี่ปีหกสามเพิ่งพ้นโทษมาเมื่อปีเนี่ยปลายปีหกสามที่ผ่านมานี่แหละนี่ก่อเหตุอีกแล้ว
คิดถึง น่าจะคิดถึงเรือนจำ
นี่แหละนี่ที่ชาวบ้านในพื้นที่เขาบอกว่าก็ไม่รู้ว่าเที่ยวนี้เนี่ยจะโดนกี่ปี
อืม
นะแต่ถ้าออกมาแล้วเนี่ยไม่กลับตัวกลับใจเนี่ยยังเป็นอย่างนี้เนี่ยเขาจะอยู่กันยังไง
คือโทษก็ต้องหนักขึ้นนะคะ ถ้าทำความผิดเดิมซ้ำๆซ้อนๆแบบนี้ไปต่อเรื่อยๆนะคะ
ใช่ไหม ครับ